โอเคนะครับผมก็กราบสวัสดีนะครับพี่น้องสายซิ่งทั่วประเทศนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับช่องโก๋นิว พาซิ่งนะครับผม วันนี้ก็เอา LS มาลองวิ่งดูนะครับ หลังจากที่ไปทำชุดไฟมาใหม่นะทุกคน ตอนนี้ผมไปทำชุดไฟมาใหม่นะ ท้ายโหลดกว่าเดิมนะทุกคน เดี๋ยวรอชมนะครับรอชมนะ โอเคนะผมก็ยังไงก็ฝากพี่เพื่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องนะครับโก๋นิว พาซิ่งด้วยนะ นี่ก็จะมาลองนะครับชุดไฟใหม่นะ ก็เปลี่ยนชุดไฟใหม่นะครับผม ท้ายโหลดนะครับผมโหลดกว่าเดิมเยอะนะ ทำชุดไฟรอบนี้มานะครับผม มันพยศนะมันพยศนะทุกคน โดดนะ เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ นะครับก็ตอนนี้ได้ไปทำชุดไฟมาใหม่นะทุกคน เปลี่ยนมัดไฟเปลี่ยน puncher ใหม่นะครับ เอ้ยไม่ใช่puncher นะครับ เปลี่ยนมัดไฟแล้วก็เปลี่ยน puncher ใหม่นะครับผม แล้วก็เปลี่ยนปลายท่อใหม่นะลองใส่ปลายท่อนี้ดูนะครับ เผื่อมันวิ่งดีนะครับทุกคน เดี๋ยวเราลองไปวิ่งดูนะ มันจะโดดอย่างเดียวเลยวะ ก็ยังแรงเหมือนเดิมนะ โอเคเดี๋ยวผมจะลองนะครับจับ GPS ดูนะทุกคน เดี๋ยวผมจะลองจับ G ดูนะว่ามันจะวิ่งได้เท่าไหร่นะทางนี้ก็ประมาณ เกือบโลนะ700-800 เมตรนะครับ เดี๋ยวจะลองวิ่งดูนะว่าวิ่งได้เท่าไหร่นะครับ GPS นะ ก็ไม่ได้จับนานแล้วนะครับผมไม่รู้ว่าจะ วิ่งได้ถึง105 106หรือเปล่านะครับเมื่อก่อนนี้ประมาณ106ได้อยู่นะครับผม105เกือบ106นะ ระยะทางประมาณ1 กิโลนะ เดี๋ยวตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่า105นะเพราะว่าทางเป็นทางคอนกรีตด้วยนะไม่เรียบนะครับผมโอเคเดี๋ยวจะลองจับดูนะทุกคน นะครับผม นี่ <laughs> รถสภาพนะครับ ส่งแว้นๆนะ ดูนะครับผมบังโคลนหน้าไม่มีนะทุกคน นี่ นะครับผม บังโคลนหน้าแตกเรียบร้อยนะถอดออกเลยนะไม่ใส่อีกเลยนะ ดูเครื่องก็ดังแล้วนะครับผม ไม่รู้ดังแหวนดังก้านอะไรมั่วซั่วหมดเลยนะครับ นี่คลัตช์ก็น่าจะดังนะคลัตช์เพราะว่ามันหลวมแล้วนะครับผม คลัตช์หลวมแล้ว นะครับผม ท่อก็เป็นปลายของท่อสูตรนะครับ ก็เอามาใส่กับท่อเลสนะทุกคน เมื่อก่อนมันเป็นของท่อลอดนะครับท่อเหล็กนะครับผมเอามาใส่ตัวนี้แทนนะครับเพราะว่า ปลายของปลายเดิมมันนะครับ ไส้มันขาดนะครับผมตะแกรงนะครับตะแกรงข้างในท่อมันขาดนะผมก็เลยเอาปลายตัวนี้มาใส่แทนนะครับผม นี่นะครับ ก็สภาพประมาณนี้นะ เจ้า LS นะครับผมตอนนี้นะครับ ยิ่งทำก็ยิ่งเละไปเรื่อยนะ ดูเสียงเครื่องกองแกงกองแกงกองแกงนะครับผม แต่ว่าก็วิ่งนะครับผมดังๆนี่พังวิ่งนะบอกไว้เลยนะครับผม ดังๆนี่วิ่งดีนะครับผม เงียบพังดังวิ่งไหมเห็นไหมครับผม เงียบพังดังวิ่ง เป็นไงโอเคนะเดี๋ยวผมจะไปลองจับ GPS ได้ดูนะครับทุกคนก็ระยะทางก็ประมาณ700เมตร800เมตรนะเส้นนี้นะครับผม เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจะวิ่งได้กี่ G นะครับกับเครื่องนะครับดังๆแบบนี้นะทุกคนไป โอเคนะทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ตั้งนะครับ GPS ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราลองจับ G กันดูนะว่าจะวิ่งได้กี่ G นะ เพราะว่า มันอาจจะหมอบลงไม่สุดด้วยนะครับเพราะว่า อะไร <laughs> มันอาจจะหมอบลงไม่สุดด้วยนะเพราะว่ามันมี กล้องนะมันอาจจะติดถังนะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราไปวัด GPS กันเลย ใส่เกียร์ไม่เข้านะทุกคนเมื่อกี้นี่ เกียร์ห้านะเกียร์ห้า เกียร์ห้าไม่เข้าอ่ะเมื่อกี้ ใส่เกียร์ห้าไม่เข้าไม่รู้เป็นไรนะ เดี๋ยวลองอีกรอบหนึ่งนะทุกคน เมื่อกี้ใส่เกียร์ห้าไม่เข้าแบบไม่รู้เป็นไรวะ ไอ้เกียร์จะแตกแล้วนี่ เดี๋ยวดู GPS นะทุกคนว่าวิ่งได้กี่ G นะ โอเคทุกคน ก็วันนี้เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวเราเดินทางกลับบ้านดีกว่า เหมือนรถมันใส่เกียร์ยากๆนิดนึงนะทุกคน เกียร์มันไม่ค่อยเข้านะ โอเคนะทุกคน รู้สึกว่ารถมันเข้าเกียร์ยากๆนะไม่รู้ว่าเป็นไรนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาทำคลิปอะไรให้ดูก็ติดตามชมนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวไปดู GPS นะครับว่าวิ่งได้เท่าไหร่นะ โอเคนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับฝากกดติดตามให้ช่องโกนิวพาซิ่งด้วยนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับ